เนี่ยดูน้ำยาง ใส่จวดเลยนี่ถ้ากรีดช่วง ที่สองที่สามอะ ไหลดี
อันนี้เป็นเวลาเป็นเวลาบ่ายโมงเนาะจริงๆแล้วบ่ายโมงนี้
ครับ บ่ายโมงมันไม่ค่อยออกแล้ว
สู้มันจะสู้ตอนกรีดตอนกลางคืนไม่ได้เนาะ
ครับ
นะครับแต่ว่ายังไหลดีขนาดนี้
โอ้ยังไหล
นะครับอ่าอันนี้พี่นูนนะครับมีประสบการณ์การฉีดพ่นไบโอแบ็กฉีดไปสองครั้งเนาะ
ครับ ครับผม
จากเคยได้ไม่ถึงร้อยโลตอนนี้ร้อยกว่าโลถูกไหมครับ
ร้อยฟโลแล้วครับ
ร้อยสามสิบโลแล้วก็เป็นไงน้ำยาง
จะให้ให้ได้สองร้อยโลนี่
อ่า
ครับหกไร่นี่
น้ำยางหนักขึ้นด้วย
หนักขึ้น
หนักขึ้น
มันจะหนักมืออะเราจะรู้เลยครับ
แล้วก็แต่ก่อนใช้ถ้วยเล็กมาเป็นถ้วยใหญ่เรียบร้อยแล้ว
ครับ เมื่อเมื่อก่อนนะจับดูมันไม่มีน้ำหนักมันเหมือนเบาเหมือนไม่มีอะไรเลยแต่เดี๋ยวนี้มันเหมือนหนักมือขึ้น
อืมโอเค
ครับ
ก็เอ่อฉีดไปสองครั้งเนาะแต่ก่อนหน้านี้หน้ายางตายตายเยอะไหม
ครับสองครั้ง หลายต้นเหมือนกันครับ
ครับ
นี่มันก็เริ่มฟื้นขึ้นมาแล้ว
อ่า
ก็มากรีดใหม่ได้
ครับฉีดไปสองครั้งเนาะ
ขนาดต้นนี้คุณนัทมาดูดิมันตายนึ่งเหมือนกัน รอยเก้าอ่ะนี่ รอยเก้าอันที่ที่ได้อยู่ เนี่ยขนาดรอยเก้านะ
อันนี้คือตายตายนึ่งเหมือนกัน
ตายนึ่งแต่พอใช้นี่ไปแล้วเรามากรีดแล้วน้ำยางออกดีไหมเลย
อ๋อโอเค
ครับเนี่ยอันนี้
อ้าว ดีไหมครับอย่างนี้
ครับ นี่เริ่มออก
อ่าให้คะแนนความพึงพอใจสิครับ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> เยี่ยม
<laughs> โอเคนะครับขอบคุณพี่นูนมากครับเดี๋ยวแชร์ประสบการณ์กันเรื่อยๆครับผม
ครับ ครับผม ครับนี่เพิ่งกรีดได้สองมีดเองมันก็ออกได้สำนี้ก็ดีแล้ว
อืมจากที่หน้าตายเนาะ
ก็นี่หน้าตานี่
อืมเสียมาหน้าเสียหมดแล้วครับท่านผู้ชมนี้หน้าเสียหมดแล้วนะ
ก็มา ครับ อืม
อืมอ่าโอเคสุดยอดครับผลิตภัณฑ์ไบโอแบ็กของเราครับ
ครับ